ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Gorroainor และคุณก็อยู่กับ ผมเองอะ เอ้าใครวะ ไม่รู้วันนี้มันจะมาพากมีหน้าหรือเปล่าหรือว่าจะมาพากใคร ใครรู้บ้างช่วยบอกหน่อยสิเพื่อน ไม่รู้อะไม่สนอะ แล้วยังไงวะเนี่ย มีหน้าเองค่ะมีหน้ามีหน้าที่ปกป้องเพื่อนๆ จากภัยร้าย ถ้ากล้าเข้ามาก็มาสิ ไอ้ทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อน เฮ้ยก็เป็นอย่างนี้ทุกทีแหละครับ มีหน้าล่ะ ถึงไม่มีอะไรดีขึ้นมา แช่มันไปเลยค่ะ แช่ไอศครีมอย่างเงี้ย ชอบจังเลย อุ้ยจะแช่ให้แข็งไปเลยค่ะ แต่มีหน้าไม่ชอบนะมีหน้าเกลียด เกลียดมากๆด้วย อาเลนสบายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ ผมสบายใจจ้อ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 โตโร่ไม่พร้อมมา เอ้ยไปช่วยข้างบนดีกว่า ลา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  อะไรเนี่ย ลาลาลาเสียงใครวะ ไม่ใช่เสียงของมีน่านะคะ เสียงของใคร ลาโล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  เสียงของอีลูเมียนี่เองเหรอ อีลูเมียทำไมถึงเป็นเสียงอย่างนั้น ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นแบบนี้ ลาลา เอ้า เสียงไม่ได้เหมือนกับ น้องดอเรียเหรอ ดอเรียไม่ได้เหมือนแบบนั้นนะคะดอเรียร้องเพลง ลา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 ดอเรียทำไมร้องเพราะและอีลูเมียทำไมร้องอย่างนั้นซิวใจเย็น มาแล้วมีหน้ามาแล้ว รีบมาสิรออะไรหรอก มันหนีไปได้แช่อีกแล้วเหรอ เบื่อแล้วเกิน นี่แช่แข็งอยู่นั่นแหละ เฮ้ยมีหน้าไม่ชอบเลยกันแช่แข็ง มานี่เลยแช่อย่างนั้นนี่เนี่ยนี่ไปกินสักนี่นี่เนี่ยอีกทีหนึ่ง ฝากไว้ก่อนเถอะ เบื่อเกินนี่ก็ขัดจังเลยฮะจะขัดอะไรนักหนาเนี่ยโอ๊ย ลากหัวคมๆเป็นไงล่ะฮะ ลากหัวโดนเลย เจ็บสิคะกลับบ้านรออะไรล่ะ ฮะฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเข้าใกล้ฉันเห็นไหมเอลสูปกป้องฉัน ปกป้องบ้าอะไรหรอเอลสูอยู่คนเดียวแล้วตอนเนี้ย เอลสุไม่มีลม ลมคือใครอะเขาอะ ฝั่งเขาลมก็คือ เตี่ยวเสี้ยนลม โอ้โห meta ใหม่ เรียบร้อยเลยพวกเรา อร่อยซิวเลยงานนี้แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นซิวยังทำอะไรไม่ได้เลยพิบพับพิบพับนี่ได้แล้ว เอายังไงล่ะฮะแช่แข็งฉันดีนักเหรอฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ ก็บอกไปแล้วไงว่าอย่าแช่แข็งฉันเอลสุก็ซุ่มยิงอยู่ได้ลากหัวคมๆแต่ไม่เคยโดนว้าวเอ้ยดอกนี้ไม่ว้าวดอกนี้โดน แหมโดนแค่ครั้งเดียวก็ทำเป็นดีใจได้นะ เอ๊ะ แล้วลิลีน่าสรุปเป็นจิ้งจอกหรือเป็น หมา ฉันคือจิ้งจอกฉันไม่ใช่หมานี่ลอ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 โอ้ยเบื่อเสียงแล้วก็ลอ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  เอลสุลากหัวของผมปิ้วอุ้ยไม่โดนเฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะมีน่า ไม่โดนหรอกค่ะฉันหลบซ้าย หลบกระสุนเธอได้ทันที <laughs> คิดแล้วว่าเธอจะได้กินฉันง่ายๆนะเอลสุเทลทำอะไรหน่อยสิ ราชินีแห่งป่าพงไพรเมื่อไหร่เธอจะทำอะไรได้ล่ะ ลอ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  หัวผมแช่แข็ง ลอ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 เป็นไงล่ะเฮ้ย รับ ความเจ็บปวดของฉันไปซะ ปกติอิลเมียพูดแบบนี้ เปล่าหรอกนี่เป็น skin ที่VIP ได้นะครับ VIP 7ด้วยแล้วก็ได้ skin นี้มาแต่ไม่รู้ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้น รอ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  ไปไหนอะไคลี่อยู่ๆก็ทิ้งเพื่อนโอ้โหลำบากลำบนเหลือเกิน ไม่ได้ตั้งใจจะหนีนะคะมีน่า เฮ้ยก็เข้าใจแหละทำไมต้องหนีด้วยล่ะ จะเหนื่อยตายกันอยู่แล้วเนี่ยฉันอุตส่าห์ยืนแทงให้ แล้วเธอก็ไปไหนอะเทล ขอโทษค่ะขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจว่าฉันจะหนี เดี๋ยวออกล้างให้โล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 อะไรเนี่ยโอ้ยรำคาญเหลือเกิน เฮ้ยคุณแม่อีลูเมียก็น่ารำคาญเหลือเกินยิง นั่นแหละจะปล่อยอันติอยู่ได้รำคาญนี่แน่ โลโลโล จับเข้าให้นี่แล้วก็นี่แหละนี่จะมาเถียงกันหรอกนะออกเขาฟิกหนีเราได้ยังไงเนี่ย เอลสู พ่อหนุ่มซูมแม่นอะไรอะแม่นยังไงก็แม่นไม่เคยโดนใครโดนสิโดนเต็มๆเลยเมื่อกี้ตากี่ตัวละ เคยสังเกตตัวเองบ้างไหม อเลนไม่ไหวครับช่วยอเลนด้วยอเลนเกิดความหวั่นไหวว่าจะสู้โตโร่ไม่ได้เนื่องจากว่าโตโร่ถึกเกินไป โอ้ยอาเลนเนาะยังไงเธอก็น่าจะไหวแหละเธอตีเร็วโตโร่มันตีช้าแต่โตโร่มันถึกนะครับผมตีไม่เข้า เฮ้ยแล้วจะให้ฉันทำไงล่ะฉันจะไปช่วยเธอได้ไงฉันก็ทิ้งเคลลี่ไม่ได้ฉันทิ้ง ราชินีคนนี้ไม่ได้ ใครบังอาจมาดูถูกฉัน เลือดต้องแลกด้วยเลือดสิ แน่ๆจะมาแช่แข็งเหรอไม่ได้หรอกจ้า เตียวเซียนจ๋า หัวคมๆโดนไปทีหนึ่ง โอ๊ยเจ็บนะ เอลสุใจเย็นๆสิเธอทำอะไรลงไปเนี่ย เลือดฉันก็ยิ่งน้อยๆอยู่ ลากเข้ามาทำไมรอบนี้มันมีแต่ตัวละครหญิงเต็มไปหมด headshot โอ้โหกลางหัวกลางกระบาลเลย เอาแล้วเธอต้องพากผู้หญิงหรือเปล่าล่ะ โอ้ยไม่ไหวซิวมาแล้ว ครับนี่เนี่ย มาแล้วนี่แน่จิ้งจอกมาแล้วค่ะจิ้งจอกมาแล้วนี่แน่ นี่แน่ตายซะตายซะ ตายซะ บังอาจแช่แข็งเพื่อนฉันตายไปซะใช่ไหมคะ โตโร่ไม่สนใจโตโร่อยากเจอกับ อาเลนมา อาเลนทำอะไรไม่ได้เลยเหรออาเลน ผมทำอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเขามาอีกแล้วใครเย็ดลิงวัดหนังไงรู้จักเปล่า Do you know Wukong กระแสกำลังมา Black Myth Wukong เป็นเกมที่กำลังดี เพราะฉะนั้น ผมเลยเล่นตามด้วยการเป็นลิงใน ROV ใครอยากทราบใครอยากรู้บ้างไม่มีใครอยากรู้เลย ก็ผมอยากให้คุณรู้ไงว่าลิง มันแรงแค่ไหน โอ้น่าสงสารอเลนจัง ผมมันน่าสงสารจริงๆนะครับ เจอโตโร่ผมยังทำอะไรโตโร่ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีหน้าตีป้อมแทนให้นะคะ นี่แน่ นี่ใครเข้ามาเดี๋ยวจะจับเลย เดี๋ยวจะดึงมาดึงแล้วก็ ดึง โตโร่เหรอหมอไม่เกี่ยวหมอถอยก่อน เอ๊ะแล้วเราจะมีโอกาสชนะไหมเนี่ย ก็เล่นโยนสักขนาดนั้น โอ้โห ตายกันเป็นว่าเล่นเลยได้ในตอนเนี้ย ก็มันทำอะไรไม่ได้จะออกล้างก็ไม่ได้ ออกเปิดตาก็ไม่ได้ ออกเปิดตาเพื่อนก็โดนแช่แข็งโดนสตันอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วต้องออกอะไรคะ ถูกต้องแล้วล่ะออกล้างไม่ต้องสนใจหรอก หมาตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่หมาสิจิ้งจอกตัวนี้ก็เห็นด้วย เอาสรุปเป็นหมาเป็นจิ้งจอกปะเนี่ย คือเป็นจิ้งจอกค่ะไม่ใช่หมาค่ะ ไม่ใช่หมานะคะ คือจิ้งจอกค่ะ เป็นจิ้งจอก จิ้งจอก จิ้งจกเหรอ โอ้ยนึกว่าเป็นจิ้งจก บอกว่าจิ้งจอกค่ะ ไม่ใช่จิ้งจก มานี่เลยเอลสูนี่ฉันหมั่นไส้เธอมานานนะไม่ขอสักที ดีมากเทล นี่แช่แข็งไปเลยนี่ เป็นไอติมไปซะไม่เอาฟันทีหนึ่งดูดเลือดมาสิมานี่ ระเบิดพลังเอ้ยดึงไม่โดนโทษทีเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะนะ แม่สาวน้ำแข็ง มาแล้วอเลนมาแล้วครับอเลนจะรวมด้วยซิวนี่ปาคิวเข้าไป แล้วสรุปนี่ พวกเราจะมีโอกาสชนะไหม มีสิ ถ้าพวกเรารวมกัน เออ มี ถ้าเรารวมกัน ใช่เพื่อน ถ้าเรารวมกัน พูดได้คำเดียวว่าถ้าเรารวมกัน มีแน่นอน มีเหรอ แน่นอนว่าฝั่งนู้น support ผีบ้า ส่วนโตโร่ก็เป็นแทงถึก โอ้โห สงสารอาเลนตั้งแต่ต้นเกมทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ดูสิ เฮ้ย นั่นจิ้งจอกตายตรงนั้นหรือหมาตายเนี่ย จิ้งจอกค่ะ จิ้งจอก จิ้งจอกค่ะ ฟันไว้นะคะ ฟังหรือฟัน ฟังไว้นะคะ จิ้งจอกค่ะ เมื่อกี้มันพูดว่าอะไร ฟังอย่างนั้นเหรอ ฟังค่ะ ฟัง ฟังไม่ใช่ฟันค่ะ โอ้ยหมอ นี่แน่เอาไปเลยธนูของฉันเป็นยังไงล่ะ ซิวอยู่ในป่าอยู่ซิวกำลังจะมาใจเย็นๆเชอะมันเห็นแล้ว โอ้ย เบื่อเหลือเกิน ข้านี่เบื่อเหลือเกิน มันเห็นข้าได้ยังไง นี่เนี่ยชุบช้ำชุบช้ำ นี่วูคองเหรอ นี่แน่เป็นไงล่ะลิงจ๋อ โอ้ยมันขัดเราจังเลยอะ รวมทุกคนรวม ฉันมาแล้ว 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 ฉันกำลังไป มีนาช่วยด้วยแล้วมีนาฉันกำลังไป ว่าไงนะ เตี่ยวเซียนเหรอ นี่นะบ้ายสักทีนึงตายซะเตี่ยวเซียน เธอจะตายตรงนี้แหละ ฉันไม่ปล่อยเธอไปแน่นอนเฮ้ย ฉันไม่ปล่อยเธอไปแน่นอนเตี่ยวเซียน ฉันไม่ปล่อยเด็ดขาดโตโร่หมอปกป้องไม่ได้โตโร่ขอโทษ หมอ โอ้โห หมอโอ้โหตายเลี่ยงเลยเรา โอ้ยไหวไหมเนี่ย เอลสุซุมแม่นๆก็ไม่เคยโดน กลายเป็นศพอยู่ตรงนั้นเลยล่ะ ได้คุยกับลากหญ้าลากมะม่วงแถวนั้นบ้างไหมเอลสุ คุยกับมันอยู่ แต่ลากไม่โดน ก็เลยต้องกลายเป็นศพอยู่ตรงนี้นี่สตาร์ทเข้าไป ลิงจ๋อ ลิงวัดหนังมาเอาชะเอาใจ ฝากไว้ก่อนเถอะ เจ๊ยเจ๊ยลิงวัดหนังเป็นไงล่ะมันมีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือโลโลโล อีลูเมีย ทำไมถึงอะไรขนาดนั้น ลาลาลาฉันปกป้องเพื่อนของฉัน ไม่เคยสนใจใคร โอ้ยหยุดร้องเถอะจะตายหากันหมดแล้วฟังเสียงแต่ละทีนี่ เอ้า ปกติอิลูเมียต้องอยู่กับ หลวงปู่จีนนะ คุณปู่อีนิด อีกเน็ตเฮ้ย อีกนิดหรืออีเน็ตไม่รู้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 ไม่สนไม่สนจำไม่ได้เออลืมไป โลโลโลอันติอีกแล้วรำคาญชะมัดเลย มาแล้วมีหน้ากำลังไปมีหน้าก็รำคาญเหมือนกันค่ะมันน่ารำคาญทุกตัวเลยแหละตอนเนี้ย ฝั่งนั้นนี่ตัวแต่ละตัวนี่น่ารำคาญกันทั้งนั้นเลย โอ้ยถ้าดึงโดนกลายเป็นศพแน่งานนี้ มาให้ดึงสักทีนึงโตโร่ละหมออินเทอร์เน็ตก็ไม่เต็มใจโอ้ยเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย บอกแล้วไงว่าให้เปลี่ยนโปรอินเทอร์เน็ตก็ไม่เปลี่ยนเห็นไหมไม่เชื่อมีหน้า เออผิดเองเลยมีหน้า เออมีหน้าบอกก็ไม่เชื่อมีหน้าเห็นไหมบอกให้เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยน เออผิดเองแหละมิน ที่ไม่เชื่อมีหน้า ผิดเอง ผิดอย่างมหาศาลด้วยนี่ไปทีนึงนี่แน่ สวยมากจิ้งจอก ค่ะจิ้งจอกค่ะจิ้งจอกค่ะ จิ้งจอกนะคะอย่าอ่านผิด หมอระเบิดพลังนี่ยากเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ Starburst Stream เร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ หมอระเบิดพลังโอ้ย ยังไม่ทันได้เบิดพลังเลยโอ้ยลิงวัดหนังเจ๊ยกเจ๊ยกค่ะ Do you know ลิงวัดหนังอ่ะ ลิงวัดหนังเจ๊ยกเจ๊ยกลิงลพบุรีฮะ เป็นไงล่ะฮะ รู้จักข้าหรือยัง หนึ่งในใต้ล่าที่เก่งกาจที่สุดก็คือข้าเนี่ยแหละ จำเอาไว้อีกหมื่นปีไปข้างหน้าว่าข้าคือซุง หงอ โว แอแอแอเสียงนี้หลอนทุกทีเวลาได้ยินเสียง skin วูคองที่ เพื่อนผมได้ในราคาที่ถูกมากๆนั่นก็คือราคา50 บาทซึ่งมันสุ่มได้โอ้โหอิจฉาชะมัดเลย เอาเพื่อนแล้วสรุปใครสุ่มได้วะเพื่อนในเกมมันเล่าให้ฟังว่ามันสุ่มเนี่ยราคา50 บาท มันได้ตัวละครวูคองในราคา890เนี่ยนะ โหและอิจฉาจริงๆเลย นั่นแหละ ได้ยินเสียงนั้นแล้วหลอนทุกทีเลย และสรุปล่ะ ตอนนี้มีหน้าก็หลอนไปแล้วค่ะมีหน้าแทบจะเดินแล้วหลอนลิงไปแล้วเนี่ย ว้า ว้าว้า ลิงว้าลิงจิ๊ก หน้าฉันเหลือเกินมันน่าเก็บลิงไว้ จะจัดการลิงเดี๋ยวนี้แหละ เห็นนะนี่ปล่อยน้ำแข็งแล้วฉันเห็นเธอนะว่าเธออยู่ในนั้นน่ะมีหน้า เฮ้ยเห็นฉันแล้วฉันรำคาญเธอเหลือเกินเดี๋ยวก็จะแช่อีกแล้ว ทุกคน ลอลอลอ อะไรเนี่ย ulti มาอีกแล้วน่ารำคาญเหลือเกิน นี่อาเลนเสียงหลุดไปแล้วเนี่ย ปกติสุภาพบุรุษมากๆเลยนะอาเลนน่ะ แน่นอนครับ ผมคือสุภาพบุรุษแต่ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วมันเหลืออดเหลือทนแล้วล้างสักทีหนึ่งไปเลยพวกเรา เอามันให้สุด เอาให้สุด ยังไงก็เอาให้สุด อย่าให้มันหนีได้ อย่าให้มันหนีได้หนีมันหนีไปแล้วโอ้ยมันหนีได้ ลอลอฉันไม่เคยตายเลย เดี๋ยวได้ตายสมแน่นอน เอ้า ป้อมแตก <laughs> ได้ป้อม ลิงว่าหนังเจ๊ยกๆอยู่กลางดูยูโนะเคยเห็นหรือเปล่าลิงลพบุรีตัวนี้ไม่เคยเป็นอะไรกับใคร ลอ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  โอ้ยเจ็บกลางหัวเลยกลางกระบาลทีหนึ่งแตกเลย โอ้โหแล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย เยอะจังอ่ะพวกเธอ นี่ไหนเอาสุ ยิง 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 ลิงวัดหนักเจ๊ยกเจ๊ยกลิงตาย เฮ้ย มันเกิดอะไรเนี่ย โอ้ยแทนที่จะเอา dark ไม่เอาอะไรเลย ใจเย็นนะใจเย็นอาเลน ไม่ไหวแล้วใส่อย่างเดียวสตาร์บัสติปต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ อือหือหมอกระโดดมาขัดได้จังหวะพอดี มาแล้ว เดี๋ยวจะได้กินลูกบอลฉัน ไม่แน่รู้จักหรือเปล่าล่ะจิ้งจอกตัวเนี้ยไม่เคยที่จะทำให้ผิดหวัง สรุปมันเป็นอะไรวะตอนเนี้ยมันเป็นทั้งจิ้งจอก บางคนก็เรียกเป็นหมา เอ้าทำไมเป็นหมาล่ะ อย่าเรียกเขาว่าหมาสิเขาเป็นจิ้งจอกนะจิ้งจอกเก้าหาง โอ้ยไม่รู้อะยังไงอะเพื่อน ผมว่านะครับ ก็เป็นจิ้งจอกนะครับ แต่ เราว่าไม่ใช่นะนาย เราว่ามันคือ หมานะ อย่าพูดคำว่าหมาต้องบอกว่าสุนัข สุนัข โอเค สุนัขก็สุนัขอ่ะ สรุปก็คือ สุนัข จิ้งจอก ถูกต้องยังก็คือสุนัขจิ้งจอก โอเค ตกลงตามนั้น แล้วอยู่ๆไปเรียกฉันอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ ไม่รู้มีหน้าก็ไม่รู้อยู่ๆมันก็เรียกกันเองแหละค่ะ โอ้ย แล้วเปิดเสียงมาอย่างนี้คนเดียวแล้วใครจะได้ยินเราล่ะ ไม่รู้ ไม่ฟังไม่สนอะไรทั้งนั้น นี่แน่เอาไป นี่เอาไป นี่เอาไป เอาไปนี่ อันติขัดเหรอเฮ้โตโร่เหรอฮะถึกเหรอ นี่ตายซะ เอลสุอยู่ไหน ฮะ มานี่เลย บังอาจยิงฉันอยู่ได้ ยิงอยู่นั่นแหละ โอ๊ยเจ็บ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 ใจเย็นทุกคน เอา dark เลย เอา dark เลยทุกคน เอา dark เอา God Slayer ลิงวัดหนังเจ๊กเจ๊กเลยอยู่เนาะลิงอยู่ไหนลิงอะไรวะ จ้าให้ขัดลิงโอ้โหลิงเละเลยเฮ้ยจะปุ๊บปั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 ๊บ ปั๊บต่อยกันก่อนจะมาเหรอตายซะนี่เจอเป็นไงล่ะเจอ จิ้งจอกตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เป็นไปได้ไง อยู่ๆก็ ฆ่าไปอย่างนั้น ลิงโดนฆ่าถูกต้อง หมาจิ้งจอกมันฆ่าไปกินแล้ว โอ้โห แล้วเป็นยังไงล่ะ แตกหมดสิเราทำไงได้ล่ะ สถานการณ์อยู่ในความน่าเป็นห่วงแต่เทวอานัทก็ยังสู้ตาย จนได้ เสาน้ำแข็ง เปล่า ตัวเมดน้ำแข็งอ่ะน่ารำคาญที่สุดเลยคือใครอ่ะ ก็อีบ้านั่นไงน่ารำคาญชะมัดเมื่อไหร่ก็เอลซู อะไรอ่ะยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยโดนยิงตายแล้วเหรอ แค่จะมาตั้งป้อม ก็เป็นแบบนี้ได้ยังไง สรุปก็คือ ใช่ อะไรจะให้มีน่าเคลียร์คนนี้คนเดียวได้ยังไงคะมีน่าไม่ได้ damage รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะ เทลก็มาช่วยอยู่นี่ไงคะ ก็ดีนะคิดว่ามีน่ายืนแทงให้แล้ว ก็ควรมาช่วยกัน ก็เทลก็กำลังช่วยนี่ไงคะ โอเคเห็นแล้วค่ะ แต่ช่วยเร็วกว่านี้จะดีมากจับครับลิงวัดหนังจ้าเจ๊กเจ๊กโอ้เจ๊ก ไปไหนเราฮะ จะลอโลโลโลโอ้ยรำคาญเหลือเกินคุณแม่อิลูเมียคะ มันน่ารำคาญนะคะ หยุดรอหลอรอรอสักทีเนี่ย จะหลอนหูอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยลอลอลอโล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 แล้วคุณแม่อิลูเมียไปอยู่ทะเลตอนไหนคะ คุณแม่บอกไม่ได้ค่ะ ว่าไปอยู่ตอนไหนค่ะ อ๋อเหรอ เลือดต้องแลกด้วยเลือดมาสิมาเลย มาสิ หมอขอเคลียร์คลิปก่อน ตัวนี้เหรอน่ารำคาญชะมัดมานี่เร็วเร็วเร็วพวกเรามาเฮ้ย flicker โยกไปทีหนึ่งไม่ได้กินฉันหรอกค่ะ ฉัน flicker โยกแต่ว่าโอ้โหล้างไปแล้ว กดล้างอย่างไวเลยนะ แม่หนูน้ำแข็ง ต้องกดสิคะถ้าไม่กดหนูก็ตายสิ อ้าว เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง เอาแช่ไม่โดนอีกเอาแล้วเอาดันดันมันค่ะนี่คุณแม่ช่วยดันอยู่นะลูกสาว โอ้ยน่ารำคาญเหลือเกินแต่ละตัว หมอระเบิดพลัง เฮ้ย จะออกอะไรต่อเลอะจะเอ้ยติดติด นี่แหละ นี่นี่นี่ นี่นี่แน่ตายซะนี่นี่หมอหมอหมอ เออ กระทิงเออเอาเชียว เอออู้ โอ้กระทิงกระทิงโอ้กระทิงดุกลายเป็นวัวย่างไปเลยใช่ไหม ใช่ เอลสุลากหัวคมคมๆเออโดน ulti เออเชอโอ้ยได้อยู่เอลสุ นี่ นี่ได้ป้อมสักทีเถอะขอจบเกมแค่นี้แหละ โอ้โหเหนื่อยจริงๆ โอ้ยมันเหนื่อยแล้วกัน โอ้โห โอ้โหกว่าจะชนะมาได้ โอ้ยลำบากลำบนเหลือเกินนะเนี่ย เอ้ย ยังไงก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้ให้เพื่อนๆ ช่วย กดไลค์กดแชร์ หรือถ้าเป็นกด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้กับผมมาก ๆ นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวก็ร้อนเงี้ยครับ ยังไงก็เพื่อนๆ ช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ